วันนี้อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทวิชโชก็จะมา เที่ยวชมป่าช้าในประเทศไทย วันนี้ก็เป็น บ้านน้ำไพร อำเภอปราณน้ำปราดจ้าก็จะให้ดูเมนนะ วันนี้เราเปิดเมน วันนี้เราไม่มีเจ้าที่ อันนี้ลากหนักมากพอสมควร ก็จะให้ดูบริเวณของบ้านหลังสุดท้ายของมนุษย์ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ คนยากคนจนคนร่ำคนรวยเศรษฐี หรืออะไร ก็มีบ้านเนี่ยเป็นหลังสุดท้าย เราจะให้ดูบรรยากาศว่าช้าๆเล็กๆน้อยๆอืม เป็นยังไงบ้าง สถานที่ของทางเหนือเนี่ยเอาง่ายดีโยมก็คือเขาจะไม่เอาโกดหรืออะไร มาไว้ ที่ ที่ป่าช้านะเอาง่ายดี อันนี้ห้องน้ำไม่มีน้ำหรอกง่ายดี ก็จะให้ดูบริเวณ รอบๆสไตล์ ก็จะวันนี้เราก็จะเข้าไปข้างในนะโยมเอาง่ายดี เข้าไปข้างใน ลองดูว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าเร้าใจไหม อืม อันนี้ก็เป็นข้างล่างนะเอาง่ายดี เป็น ที่สะอาดสะอ้านดี แม้จะมีกระดูกบ้างเป็นเล็กน้อยเอาง่ายดี เพราะว่า ทางนี้ส่วนมากเขาจะทำความสะอาดสะอาดดีมาก ก็จะไม่รบกวนนะ ก็จะปิด อ๋อมีขี้เกียจปิดไม่ได้อีก อาตมาก็จะพาดูรอบๆป่าช้าแต่ละที่ ในประเทศไทย ที่นี่ก็เป็นป่าช้าที่ติดกับบ้านคน ถือว่าใกล้บ้านคนบ้าง เพราะว่าเห็นแสงไฟ เนี่ยเห็นไหมแสงไฟนั่นแสงไฟ ไม่ใช่ไฟกระสือนะโยมเอาง่ายดี ก็จะให้ดูบรรยากาศ ภายนี้ อืม มันก็เป็นแค่ป่าทึบ ไอ้นั่นสับปะรดโยมเอาง่ายดี ก็มันก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าเป็นที่คล้ายๆกับ ป่าช้าเปิด ไม่มีอะไร ที่เรียกว่า น่ากลัวสักเท่าไหร่เอาง่ายดีโยม ก็จะให้ดูบริเวณที่พระอาจารย์นอนนะเนี่ย พระอาจารย์นอนมีพระพุทธรูปมีธูปเทียน คือต้องหันหัวให้ถูกนะเอาง่ายดี ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะโยมมีปลวกด้วย ปลวกกินไม้ ก็จะให้ดูบริเวณรอบๆ ข้างบนก็เป็นสวนสับปะรด ป่าช้าก็อย่างที่โยมได้เห็นนั่นแหละเอาง่ายดีเพราะว่าหนึ่ง ที่ถ่ายให้โยมได้ดูนี่ก็เพราะว่า ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนอนิจจัง อนัตตา คือมันไม่เที่ยงนะเอาง่ายดี ก็อยากให้ญาติโยมเนี่ย ก็พิจารณาดูนะว่าที่พามารับชมป่าช้าแต่ละที่เนี่ยเพื่อให้เราสังเวชสังวรในใจว่า ทุกคนในชีวิตนี้ เกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใครที่ไม่ตาย ก็อยากจะ ส่งท้ายในค่ำคืนอันเงียบสงัด ถึงแม้จะมีแสงไฟเห็นไหมแสงไฟบ้านใกล้คนนะ ก็ขอให้ญาติโยมมีชีวิตที่มีความสุข ทำชีวิตให้ดีขึ้นนะอาตมาก็เอ่ยขอกราบลาและปิด ในการเที่ยวชมป่าช้าในประเทศไทย เจริญพรจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ